สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดักกว่างโซ้งนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าด้วงนะครับ
ไม่ได้มาดักสิครับ มาเดินหา
มาจับมาเดินหาครับ
มันจะมีเหรอครับแถวบ้านอะ
มีแน่นอนครับ แถวบ้านเพื่อนมีไหมครับ
แถวบ้านเพื่อน
แถวบ้านเพื่อนๆ <laughs> แถวบ้านเพื่อนๆมีไหมครับ
เยอะแยะ
ฮะ
เยอะแยะ
อ๋อเยอะแยะเหรอครับ
บ้านพ่อเยอะแยะ
โอ้โห
บ้านเดียวกันเปล่า
บ้านเดียวกันสิครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปหากันเลย
เริ่มจากตรงไหนก่อน
เดี๋ยว หาตรงนี้ก่อน
นี่นะหาไหนเอา
ไป ก่อนที่จะไปหาด้วงโอ้หน่อไม้เต็มเลยนะครับ
ไหนหน่อไม้พ่อเห็นแต่ ไม้ไผ่พ่อไม่เห็นหน่อไม้เลย
นี่โอ้ยโอ้ยดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้แต่โดน ยายผมตัดไปแล้วครับ
ไม้ก็มีด้วยโอ้แถวนี้
อุดมสมบูรณ์จริง
อุดมสมบูรณ์มากเลย แล้วส่วนใหญ่ตัวด้วงมันจะอยู่ที่ไหนอะลูก
น่าจะอยู่บนต้นไม้นะครับ
รู้ไหมครับ ต้นไม้
น่าจะใช่นะครับ
ไหนลองดูสิมีไหมแถวนี้
จุดแรกนะครับโอ๊ย
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
มันก็คือต้นลำไย
ง่ายเนี่ยที่ปลูกเนี่ยตาปลูกอะไรไว้
มันก็คือต้นข้าวเลยครับ
นี่ต้นอะไรทุเรียน
เฮ้ยต้นลำไย เช็คก่อนเช็คความปลอดภัยก่อน กิ่งนี้แข็งอยู่ กิ่งนี้ไม่ค่อยแข็งเดี๋ยวไม่ต้องเอาเท้าเหยียบ
มีเลย
มีแน่นอนเฮ้ย
ตัวด้วงที่เขาเอาไปชนกันน่ะเหรอครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่ชนไก่นะครับชนด้วงด้วยกันครับ
แล้วเขาทำไมเขาเรียกกว่างอ่ะ
กว่างครับกว่างก็คือด้วงไงครับ
กว่างภาษาเหนือสิ
ใช่ครับ
เอา มันมาปีนต้นไม้เล่นหรือจะมาหาเนี่ยพ่อไม่เห็นมองหาเลย
มาหาครับ ผมหาคนดี
ไหนพ่อเห็นแต่รังนกเนี่ย
หาทางนกเหรอ
นู่นไงรังนก มีไหมเนี่ยต้นนี้เนี่ย
ไม่มีเลยต้นนี้
มีเปล่าดิ มันชอบแอบนะ
ไป ต้นนี้กิ่งไม้ไม่ค่อยแข็งก็เลยปีนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แน่ใจไม่มี
ไม่มีแน่นอน
อ่ะไปลงไปหาที่อื่น
เอ้ยลงแป๊บ
อยู่ในนี้เปล่า
โอ้ยมันจะไปอยู่ในขนาดนั้นได้ไงครับ ต้นต่อไป ต้นต่อไปก็คือบักต้นนี้เลยนะครับ เป็นต้นที่
โอ้ไก่ป่าเยอะจังเลยเนี่ย
เยอะจริงครับผมบอกแล้ว เรามาหาต้นนี้เลยนะครับ
ไปขึ้นระวังอ่ะ
ครับ
จะมีเหรอ
กิ่งไม้ใหญ่อะ เรื่องเยอะ
ไหน พ่อช่วยหา
ขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ
ต้นกิ่งนี้ไม่มี ไปหากิ่งต่อไปกันเลยครับ บอมีครับพี่น้อง
กิ่งนี้อ่ะ มันขึ้นไปสูงๆหน่อยอ่ะมันจะเจอแล้ว
กลัวครับ
แล้วบอกอยากจะมาพาหาด้วง
โอ้ยขาสั่นเลย ไม่มี ไม่มี ไม่มี
<laughs>
ไม่กลัวของจริงนะเนี่ย กลัวความสูงครับ
เอากลัวแล้วขึ้นทำไมอะงั้นอ่ะ ฮะ
นี่ไปหากิ่งโอ้โห กิ่งต่อไป กิ่งต่อไปก็คือกิ่งนี้นะครับ โอ้ย ไม่มีสงสัยวันนี้จะหมดหวังหรือยัง
หมดหวังละหมดหวังละ
ยังไม่หมดหวัง
ปีนต้นไม้เพราะว่าเหนื่อยกว่าเดินหาอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ไงครับ เฮ้ย
ไหน
ด้วง
ฟึบ ไหนพ่อไม่เห็น
นี่ไง มันอยู่บนนี้เลยอะ
โอ้
お前は
ยแมงปอด้วงที่ไหน
ด้วง
แมลงปอ
มันคือด้วงเลยเขียว เขียว เขียว เขียวอ่ะ มันเขียวอ่ะ
ก็เหยียบขาขึ้นไปสิครับ เออ โอ้สุดยอดสำเร็จเอาส่งไหมพ่อ mission complete สั่นอย่าสั่นอย่าไปสั่นสิ
ผมเสีย
เอาลงมา
ว นี่เสียวของจริง
ขึ้นได้ก็ต้องลงได้
ลงไม่ได้
ถ้าลงไม่ได้อยู่บนนั้นแหละเดี๋ยวข้าวไปส่ง ข้าวไข่ดาวใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ไม่กินไข่ดาว
Okay.
อ้าว
นี่นะครับ
โอ้สุดยอดเลยในที่สุด เราก็ได้ด้วงมาแล้วครับหนึ่งตัว
ก็ได้ โอ้ยโอ้ กลัวมันจังเลย
แล้วมันกินอะไรอะลูก
มันกินอ้อยครับ
เอาอ้อยเหรอ พ่อ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ประสบความสำเร็จไหมวันนี้
มันไม่ได้เหนื่อยเพราะ ปีนต้นไม้นะครับมันเหนื่อยแต่เพราะผมกลัวความสูง
กลัวทำไมความสูง เดี๋ยวพ่อไปหาอ้อยมาให้ก่อนอ้อยมีอ้อยเก่าอยู่
ครับ เพื่อนๆอ้อยได้แล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ในการ
การเดินหา ด้วงนะครับ
โอ้หาไกลมากเลยวันนี้ กว่าจะได้ดูดิ
ใช่ครับ โอ้
ต้องปีนต้นไม้ต้องผ่าน10 ด่าน20 ด่านเนี่ย
อุปสรรคเยอะครับ
สั่นไหม
สั่น
กลัวจริงหรือว่ากลัวเล่น
กลัวจริงๆเดี๋ยวครับผมกลัวความสูงครับ
โอเคนะได้แล้วด้วงวันนี้
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย